ผมมีชุดติดร้านอยู่แค่นี้อ่ะ พี่ใส่ของผมไปก่อนแล้วกัน อ๋อแล้วก็ ทีวีเสียอยู่นะไว้เดี๋ยวซ่อมให้
ไม่เป็นไร
ถ้าเหงาฟังวิทยุก่อนก็ได้นะแต่ว่า ตั้งหมวดหาคลื่นนิดนึง แต่ ผมยังไม่รู้จักชื่อพี่เลย
ส่วนศูนย์ เราชื่อส่วนศูนย์
อืมส่วนศูนย์เหรอ ชื่อแปลกจัง ส่วนศูนย์
กลับไปได้แล้วดึกแล้ว
เอ้าทำไม ไล่ผมเฉยเลยอ่ะ
ก็ เดี๋ยวพ่อแม่เป็นห่วงไง
โหยดึกป่านนี้พ่อแม่ผมหลับปุ๋ยหมดแล้วพี่ไม่รู้อะไรปกติผม ค้างที่นี่บ่อยอะตาย คืนนี้พี่อยู่คนเดียวได้แน่นะ
อยู่ได้
อืม ถ้าพี่ว่างั้นก็ตามใจ ไปนะบ๊ายบาย
องศา
อืม
ขอบใจนะ
ครับ